สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ฝนและ น้องเดลวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรลูก
มาแล้วป้าเจ็บปี
จะมารีวิวนะคะนี่เลยแทนอันนี้จะเป็น ROBOCAR POLI นี่มี3คันนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น Speedy Race นะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะว่าทำไมถึงไม่มีกล่องคือห้ามไม่ทันนะคะน้องเดลซื้อมาแล้วก็อยากเล่นมากแกะเองเรียบร้อยแล้วก็เอามาเล่นนะคะเราก็เลยไม่มีกล่องให้ดูแต่ว่าเรายังเหลือชิ้นนี้อยู่นะนี่เลยนี่เหลือแค่นี้แหละแต่ว่า3คันนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยนี่ คันสีแดงนี้นะคะเขาชื่อว่าอะไรลูกคันนี้
ด้วยจิบมัม
ฉีดน้ำนะคะเป็นรถฉีดน้ำหรือรถดับเพลิงนะคะชื่ออะไร
ด้วย
คันนี้ชื่อ roy นะคะแล้วก็นี่สีฟ้าคันนี้นะคะเป็นรถอะไรคันนี้
แปลว่าจุปู
สีบลูเป็นรถอะไร
แปลว่าตาแตะ
ฮะ
แปลว่าตาแตะ
ตำรวจ
<laughs> เป็นรถตำรวจนะคะ
มีวอด้วย
มีบอกไหม
ว่า
เป็นรถตำรวจคันนี้นะคะก็คือเป็นพระเอกของเรื่องเลยใช่ไหมป๊าป๋า
น่าจะใช่นะ
คันนี้เขาชื่อว่า poli นี่เป็นรถตำรวจแล้วก็คันนี้สีชมพูหวานแหววคันนี้ชื่อว่าอะไรลูก
ว่า บับ
คันนี้ชื่ออะไร
บับ
คันนี้ชื่อ amber นี่ค่ะเป็นรถพยาบาลนี่3คันนี้ถามว่าเป็น speed ยังไงนะคะเดี๋ยวทำให้ดูก็คือ เขาจะแรง สมกับเป็นรถอย่างคันนี้นะคะสมกับเป็นรถดับเพลิงก็คือจะมาเร็วมากนี่ อ๋อเขาจะแรงแล้วก็นี่รถตำรวจก็จะเร็วเหมือนกัน นี่ เฟืองจะเร็วมากรถพยาบาล โอ๊ย ตุ่มนี่แน่จนเร็วเลย มาแล้ว roy มาแล้ว ตุ่มชนเลยรุนแรงไปแล้วลูก เมา
แล้ว poli อยู่ไหนอะ poli อยู่ไหนอะ
นั่น amber poli อยู่ข้างหลังนะหยิบมาด้วยลูก
ไหนเข็นไปหาแม่แม่สิ
เอา poli มาหาแม่หน่อยพี่วอพี่วอพี่วอ พี่วอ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  ชนเดียวๆไปหมดเลย อ้าว เดี๋ยวจะชอบคันไหนที่สุด
ในนี้
คันไหนหยิบให้ดูหน่อย ไหนคันไหนชูให้อาป๊าดูเดี๋ยวชอบคัน หรอทำไมถึงชอบคันนี้อ่ะ เพราะอะไร
บ้านตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ตู้ เจ๊ ตอนนี้ตู้ เจ๊ ตอนนี้ตู้ เจ๊ ตอนนี้ตู้เจ๊
เร็วๆชอบอะไรอ่ะ
ปั๊บ
หรอชอบที่สุดเลยใช่ไหม
เจ๊
เร็วๆมีบัสกี่คันแล้วเนี่ย
มาดูสิ
สามหมอโอ้โหเก่งจังเลย
แม่เล่นด้วยได้ไหม
ไก่
เล่นเล่นแย่งเล่นแย่งเดียวเล่นแย่งเดียวเล่นขโมยขโมย
ไม่ได้
ได้ไอ้ โอ้
ว้าว
โอ้ แรงของเขาแรงจริงๆไอ้โอ้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะต้องขอตัวให้น้องเดลนะคะ เขาได้ไปเล่น รถคันใหม่ที่เขากำลังเหินนี้อยู่ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกด subscribe ให้น้องเดลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเรา Around the Dale ด้วยนะ
จุบไปจุบไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย。